ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ อันนี้ส่งงานอยู่สองกระบอกนะครับและอีกหนึ่งกระบอกเป็นตัวว่างนะครับเนาะ ครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับตัวนี้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับ ต่อได้ตรงได้หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ นี่นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับกระบอกนี้จะเป็นทรงกำคอนะครับ นี่นะครับ ทรงกำคอ ครับ เป็นท้ายประดู่นะครับตัวนี้เนาะท้ายประดู่นะครับ แก้มมีฝั่งเดียวนะครับแก้มเป็นลักษณะนี้นะครับ ปิดท้ายสแตนเลสนะครับเว้าท้ายนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสแตนเลสเหมือนกันนะครับเว้าท้ายเหมือนกัน ครับ ตัดลายอะคริลิกนะครับนี่เนาะท้ายตัดลายอะคริลิกคอตัดลายอะคริลิก นะครับ ลาย checker นะครับตรงคอนะครับกระโจมมือนะครับ กระโจมมือก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะแบบแหลมๆนะครับตัวนี้ก็จะ แบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ action หนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับ ตัดลายเส้นนะครับ ตรงกลางนะครับเนาะนี่นะครับ ลึกๆนะครับสำหรับลาย checker นะครับ กันลื่นได้นะครับ ตัวนี้ครอบไกก็จะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับนี่นะครับครอบไกสแตนเลส นะครับสวยๆนะครับครอบไกสแตนเลสนะครับสวยๆนะครับ ครับ ครอบไกสแตนเลสฝังลงไปในเนื้อไม้นะครับเนาะสำหรับครอบไกนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นรางอลูไอ้ราง นี่ครับรางช่างคิวนะครับตัวนี้นะครับเนาะ ครับ เป็นสายวิ่งใต้รางได้นะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะเอาสายพาดปีกนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวนี้เนาะ เวลาใส่กระบอกพันสายน้ำหนักมันจะไม่ถ่วงไว้ตรงปลายนะครับก็เลยเอาสายพาดปีกแทนนะครับตัวนี้เนาะ ครับ นี่นะครับรางช่างคิวราง เค วัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนขาจับท่อมาได้นะครับจะมาติดตรงปลายได้นะครับ บอกพันสายอยู่ตรงปลายได้นะครับ สายวิ่งใต้รางได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ครับรางช่างคิวครับ ราง เค วัน นะครับ ตัวนี้ผมทำระยะชักอยู่ที่หกสิบห้านะครับกระบอกนี้นะครับ ชักหกสิบห้านะครับทิ้งปลายสามสิบห้านะครับ กระบอกนี้นะครับ ประมาณสามสิบห้าเนาะทิ้งปลาย เป็นปีก ค้างคาวห้าสิบห้าเซนครับแบบรูเฉียงครับรูสไลด์นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับปีกสวยๆเลยนะครับสำหรับปีกค้างคาวตัวนี้นะครับ ครับ <coughs> สำหรับกระบอกนี้ยังว่างนะครับ กระบอกนี้เนาะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ กระบอกนี้นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ กระบอกนี้นะครับ แกะลาย checker แบบเต็มรูปแบบนะครับ ลาย checker นะครับ เน้นเลยนะครับ กันลื่นนะครับ กระโจมมือนะครับ เน้นตรงคอนะครับ ตรงมือเราจับเนาะ ตรงคอกระโจมมือนะครับที่เราจับนะครับ มันจะ สากและดูดมือนะครับเนาะ กันลื่นนะครับ นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ <coughs> สนใจทักมาได้นะครับ กระบอกนี้นะครับ ยังโสดยังว่างนะครับ นี่นะครับ เน้นเลยนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีแก้มนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ <coughs> คล้ายๆทรง ซี แซด นะครับเนาะ สำหรับ กำคอนะครับ กระบอกนี้นะครับ หลังงุ้มนิดหน่อยนะครับ โค้งๆนิดหน่อยนะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ มันจะมีค่าจัดส่ง สองร้อย นะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ ของแถมก็จะมีกระบอกพันสายสาย พี อี ลูกดอกสองลูก แล้วก็ยางนะครับ ติดไปกับปีกค้างคาวนะครับ ตัวนี้เนาะ พร้อมส่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับ เน้นๆสวยๆนะครับ ลาย checker ครับ เน้นๆเลยนะครับ ครับ test แล้วนะครับ แม่นนะครับ กระบอกนี้นะครับ เข้าเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าเป้า <coughs> ครับ สำหรับกระบอกต่อไปนี่ส่งงานให้ลูกค้าจังหวัดลำพูนนะครับ กระบอกนี้เนาะ ลูกค้าน่าจะมารับเองนะครับ กระบอกนี้นะครับ คุณอาทิตย์นะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายประดู่เหมือนกันครับ แก้มเหมือนกันกับกระบอกแรกนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ ท้ายประดู่แกะลาย checker แบบเต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบไกที่แหวกออกมาจะเป็นครอบไกอลูมิเนียมนะครับ รางก็จะเป็นรางช่างคิวเหมือนกันนะครับ ราง เค วัน นะครับ นี่นะครับ แต่เพิ่มขึ้นมาคือเป็นปีก roller นะครับ roller ลูกล้อฝังลูกปืนนะครับ ตัวนี้เนาะ ปีกห้าสิบเซนนะครับ ปีก roller ล้อฝังลูกปืนห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ส่งงานให้ลูกค้าจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายก็ถามมาหลายท่านเนาะ พี่อยู่ไออำเภออะไรนะครับ ผมตอนนี้ที่ผมทำก็อยู่ที่ ลำพูนนะครับเนาะ ผมเป็นคนเชียงรายนะครับ แต่ว่ามาทำที่บ้านแฟนลำพูนนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนอยู่ลำพูนก็สามารถเข้ามารับของโดยตรงได้นะครับ อยู่โซนนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ พี่น้องท่านไหนอยู่ลำพูนก็ทักมาได้นะครับเนาะ ครับกระบอกนี้ของพร้อมส่งเลยนะครับเนาะมารับถึงที่ได้นะครับลำพูนนะครับ นี่นะครับ <coughs> เน้นๆนะครับลาย checker อันนี้จะแหลมไปอีกแบบหนึ่งครับกระบอกแรกก็จะแหลมไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็ออกแบบมาเรื่อยๆนะครับสำหรับลาย checker ครับ ถ้า มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ แบบไหนก็สามารถ ทักมาได้นะครับ จะออกแบบให้ได้นะครับลูกค้าออกแบบให้ได้จะเอาแบบไหนได้นะครับ โค้งๆแบบไหนได้หมดนะครับสำหรับลาย checker นะครับ ครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับอันนี้ส่งงานให้ลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ สั่งยกยิงไปหนึ่งกระบอกครับตอนนี้เอาแบบ ทรงกำคอล่องนิ้วอีกหนึ่งกระบอกนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นท้ายประดูเหมือนกันนะครับเนาะท้ายประดูเหมือนกันนะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับ action ลวดลายก็เป็นประมาณนี้นะครับ กำคอล่องนิ้วลูกค้าท่านนี้สั่งแบบมินินะครับ รางจะยาวประมาณร้อย เอ้ย รางยาวเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้เนาะ เก้าสิบเซนนะครับ ลูกค้าสั่งทิ้งปลายยี่สิบห้าเซนนะครับ ปีก roller สามสิบห้าเซนนะครับกระบอกนี้นะครับมินินะครับเนาะ สั่งได้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบมินินะสั่งได้จะเอา รางยาวเท่าไหร่สั่งได้นะครับ กระบอกนี้ทิ้งปลายอยู่ยี่สิบห้านะครับระยะชักประมาณ สี่สิบเก้าเซนนะครับ ระยะชักนะครับมินิแล้วนะครับมินิมินิเลยนะครับกระบอกนี้เนาะ นี่ครับระยะชักแบบสั้นๆนะครับ สั้นแต่แรงนะครับอยู่ที่เราตัดยางนะครับตัดยางนะครับ ระยะชักสั้นก็ตัดยางสั้นนะครับ มันก็จะแรงเหมือนกันนะครับ ครับ พกพาง่ายนะครับเข้าพุ่มเข้าหมายง่ายนะครับ นี่นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลาย checker ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับกำคอล่องนิ้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสไตล์นี้ก็สั่งได้นะครับนี่นะครับลาย checker ก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะคนละแบบนะครับ สามสไตล์นะครับลาย checker กับโจมือนะครับ นี่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ตัดลายเส้นตรงกลางเหมือนเหมือนเดิมนะครับ มินิครับ test แล้วแม่นๆนะครับสำหรับมินิกระบอกนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเนาะ ไม่ธรรมดานะครับ มินิ มินิแต่แรงแม่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้วันนี้ผมจะกลับเชียงรายนะครับก็ผมจะ เอาไปให้ถึงที่นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้เนาะ ครับ คุณสุรัตน์ไม่แน่ใจว่าคุณสุรัตน์หรือเปล่าชื่อนะครับครับ ลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับ กำคอล่องนิ้วนะครับ จับง่ายนะครับกระชับเลยนะครับจับง่ายๆเลยนะครับเข้าร่องนิ้วพอดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจกำคอแบบนี้ก็สั่งได้นะครับมันก็จะแบบเพียวๆนะครับตรงคอก็จะเพียวนะครับนี่นะครับ เพียวนะครับ นิ้วชี้พาดกรงไกด้านนอกสบายเลยนะครับ ก่อนยิงนะครับ เพียวกันนะครับนี่เนาะ นี่นะครับ ความโตก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่นะ นิ้วผมอ้อมไม่ได้สบายเลยนะครับสำหรับตรงคอนะครับเนาะ แข็งแรงนะครับสำหรับประดูเนาะไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงคอนะครับไม่ต้องกลัวนะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ตรงท้ายนี่ก็มันจะไม่ขาดกันนะครับท้ายไม้เนาะมันก็จะรับกันอยู่นะครับช่วงนี้เนาะช่วงคอนะครับเนาะ นี่ครับรับกับช่วงพันท้ายนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับสำหรับ ประดูนะครับแข็งแรงนะครับ เป็นบ้านไม้เก่านะครับไม้บ้านเก่าเนาะ ครับ สนใจทักมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับฝากอีกทีนะครับนี่นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งห้าสี่ห้าเก้านะครับ กระบอกนี้ยังว่างนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาด่วนนะครับพร้อมส่งเลยนะครับบอกนี้เนาะ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ครับ โอเคครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับหน้าไม้ เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ